ครับขาดลงครับ ครับสองฝั่งนะครับ ครับมาครับมันต้มนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายเลขกันนะครับ เป็น สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ เครื่องแคทนะครับ ครับมาครับ ผ่านนะครับเครื่องกั้น โอ้ยครับตู้เขียวครับ เรียบร้อยครับ ไปทางธนบุรีนะครับ ผ่านข้างหน้าไปแล้วครับ ขบวนสองเก้านะครับ จุดตัดท่าล้อนะครับ รับ จี เค นะครับ ดูหมายเลขกันนะครับ มันเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ครับผ่านครับเรียบร้อย ผ่านเฮ้ย แผงกั้นนะครับ